สวัสดีครับ อีสานหากินแบบพอเพียงครับ หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนนะครับเนาะ ช่วงนี้ยากนำไฮ่นำนานะครับเนาะ คายากดำไฮ่ดำนาอยู่เลยบ่ได้ไปหาอยู่หากิน บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาแนะนำง่ามตัวหนึ่งครับ แนะนำง่ามตัวนี้เพราะว่าบ่เคยมารีวิวให้เบิ่งจักเทื่อ ง่ามตัวนี้ครับ ง่ามจีนนะครับ ง่ามจีน บ่แม่นง่ามเวียดนามแท้หรอกครับ ครับ มื้อนี้สิมาเว้ากันเรื่องง่ามนะครับเนาะ มื้อนี้สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งง่ามกะโหลกปีศาจ <laughs> กะโหลกปีศาจ แต่ว่าชื่ออีหลีนั่น ชื่อที่เขาตั้งมานี่ก็มันอิหยังเนาะ ทิงเกอร์เบลบ่ เห็นอยู่ในเพจเนาะครับเนาะ อยู่ในแอป ในเพจที่มันชื่อมันนี่ทิงเกอร์เบลซั่น แต่ผมมาตั้งให้เป็นกะโหลกปีศาจครับ สำหรับง่ามหมู่นี้ก็เป็นง่ามจีนเนาะครับเนาะ ง่ามจีน ง่ามจีนผมมาแต่งเอาครับ มาลบเหลี่ยมลบหยังออกเอาครับ ง่ามจีนมาแรกๆก็คมเปียบเลยล่ะครับ นำหมู่นี้คมปิ๊ดเลยนี่ เอามาใหม่ๆลองใส่ยางยิงเบิ่ง ยิงได้สามสี่เทื่อเท่านั้นครับ ยางเป็นฮอยเป็นขีดเลยครับ เวลาจับก็เจ็บมือนะครับเนาะ ก็เลยมาลบเหลี่ยมลบหยังออก หากินมาหลายแล้ว ซื้อปีกายนี่ครับ ครบปีพอดีละ สิงหา ซื้อเดือนสิงหาครับ ประมาณปลายเดือนสิงหานี่แหละ หรือกลางเดือนนะ ผมก็จำบ่ได้ครับเนาะ ซื้ออยู่ในเพจในกลุ่มหนังสติ๊กเนาะครับเนาะ ราคา 250 รวมส่งก็ตก 300 นะครับ ตก 300 กว่า 300 นะครับ ซื้อในเพจในกลุ่มครับ บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรูปลักษณะ ลักษณะรูปร่างของเขานะครับเนาะ ของเพิ่น ให้เทื่อมีพี่น้องท่านใดสนใจอยากสิซื้อง่ามตัวนี้ เห็นง่ามตัวนี้แล้วมักนะครับเนาะ ไปเห็นง่ามตัวนี้ในเพจแล้วมัก สนใจอยากได้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ารูปร่างหน้าตามันสิเป็นจั่งใด รูปลักษณะสิเป็นใด สัดส่วนครับ สัดส่วนสิเป็นแบบใด สัดส่วนเขาสิเป็นแบบใด บางคนอาจสิต้องการง่ามกว้างเท่านั้นเท่านี้นะครับเนาะ ง่ามแคบเท่านั้นเท่านี้ แต่บ่รู้ว่าง่ามแคบเท่าใด คันซื้อมาแล้วย้านบ่แม่นในสไตล์ที่เจ้าของอยากได้นะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ สิมาบอกพี่น้อง ว่าง่ามตัวนี้มันมีสัดส่วนเท่าใดครับ มาเริ่มจากหัวง่ามเลยเนาะครับเนาะ หัวง่าม หัวง่ามตัวนี้นี่ประมาณ 19 มิลเนาะครับเนาะ 19 มิล 19 มิล เอาเป็นบ่ต้องเห็นชัดก็ได้ดอก เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะ ผมเบิ่งแล้วผมสิบอกเลยครับ ตัวนี้ 19 มิล ตัวหัวง่าม หัวง่ามตัวหนีบยางครับ บัดนี้ความกว้างรอบนอกนะครับเนาะ ความกว้างรอบนอกนี่สิอยู่ประมาณ 75 มิลครับ 75 มิล บัดนี้ความกว้างภายในนี่ อยู่ประมาณ 35 มิลครับ 35 มิลครับ ยิงดีครับตัวนี้ ว่าแท้มาใส่กับยาง 0.55 ครับ โอ้ย คักขนาด ยิงดี ยิงดีครับ ครับ หาอยู่หากินมาหลายแล้วครับ คำว่าหนังสติ๊กนี่ ที่แรกผมก็คิดว่า เป็นนำง่ามเด้อ ว่าซื้อมานี่มักง่ามแม่นบ่แม่น แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วผมว่าที่ซื้อนี่ย้อนว่าความอยากได้นั่นแหละครับ <laughs> ความมักน่ะ เห็นง่ามแปลกๆ เห็นง่าม โอ้ เป็นตาจับเป็นตาบายดีแท้ ก็ซื้อกันนะตัวนะ หลายๆ จั่งซี้ ยิงไปยิงมาแล้วก็รู้สึกว่ายิงดีทุกง่ามครับ ยิงดีทุกง่าม สามตัวนี้ สามตัวนี้ยิงดีเบิดเลยครับนี่ บอกบ่ถืกเลยว่าตัวใดยิงดีบ่ดี แต่ว่าก็มีสำหรับผมนะครับ สำหรับตัวผมก็มีที่ว่านั่นอยู่ ที่ว่าเคียงๆ อยู่ก็คือง่ามความกว้างขนาด 70 มิลเนาะครับเนาะ ความกว้างรอบนอก 70 มิล คือสิ สำหรับผมนี่สิเป็นเคียงๆ อยู่ครับ สิเป็นเล็งยากๆ เป็นเคียงๆ เป็นเสียวๆ คืออย่างย่านมันสิถืกมือนี่ครับ อันหมู่ง่ามแคบเนาะครับเนาะ อันนี้ความ อันนั้นส่วนบุคคลนะครับเนาะ ส่วนบุคคลเด้อ เดี๋ยวผู้เพิ่นยิงถนัดเพิ่นก็สิยิงถนัดอยู่ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ความกว้างรอบนอกนี่ กระทิงสังหารนี่เคยรีวิวไปแล้วครับ ความกว้างรอบนอกนี่ 70 มิลนะครับเนาะ แคบกว่าสามตัวนี้ แคบกว่าสามตัวนี้ครับ มาที่นี่ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่ายิงดีอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็อาจสิเคียงๆ แหน่ครับ สำหรับพี่ๆ น้าๆ ท่านใดอยากสนใจมักง่ามตัวนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้บอกรายละเอียดง่ามไปแล้วครับ ตัวนี้ หาซื้อได้ตามแอปหรือว่าตามเพจตามกลุ่มก็ได้ครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับเนาะ <laughs> แต่ผมบ่ใส่ดอกครับ ผมว่ามันเป็นตาหลุด ยามยิงมันหลุดกึกกักกึกกัก มันเป็นเคียงๆ ผมก็เลยถอดออกเนาะ อันนี้ผมมาใส่ให้เบิ่งซื่อๆ ครับ เดี๋ยวผมก็ถอดออกแล้วเวลาไปหากิน ครับ คำว่าหนังสติ๊กนี่มันบ่มีจุดสิ้นสุดอีหลีครับ ผู้มักเล่นเนาะ มักเล่น บ่มีจุดสิ้นสุด ไปเห็นง่ามงามๆ ง่ามแปลกๆ ก็ว่าเป็นตางาม เป็นตาจับตาบายดีแท้ ก็ซื้อซั่นตั๊วบัดทีนี้ เพราะว่า เพราะว่าผมซื้อนี่ ผมบ่ได้ซื้อง่ามเวียดนามแท้นะครับเนาะ ผมซื้อง่ามเวียดจีน <laughs> ง่ามจีนครับ ราคามันพอจับต้องได้นะครับเนาะ เดือนหนึ่งซื้อง่ามหนึ่ง 2 เดือนซื้อง่ามหนึ่ง แต่ว่ามันก็บ่ได้ซื้อทุกเดือนนะครับ แต่นอกจากว่าไปเห็นง่ามที่ว่าอยากได้อีหลีครับ จั่งซื้อ ราคามันก็อยู่ที่ 300 กว่าบาท 200 กว่าบาท บ่ต่ำกว่า 200 ครับ บ่ต่ำกว่า 250 ไม่ต่ำกว่า 250 รวมค่าส่งค่าหยังแล้วก็ประมาณ 300 กว่าก็มีครับ บ่ถึง 400 ครับ ราคาพอจับต้องได้ เพราะว่ามันเป็นของจีนนะครับเนาะ ง่ามจีน ถ้าเวียดนามอีหลีมันก็บ่ได้แล้วราคานี่ เวียดนามอีหลีมันก็หลักพันครับ หลักพันนะครับเนาะ แต่ว่างานเวียดนามเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตาจับตาบายอีหลีครับ คนงบน้อยก็เล่นส่ำนี้ไปเอาครับ สำหรับหาอยู่หากินครับ สำหรับผมครับ ก็ว่างๆก็ซ้อมเป้า ว่างๆก็ซ้อมเป้าคือกัน บ่ได้ออกล่าก็ซ้อมเป้าเล่น มื้อใดว่างก็ออกล่า ลูกชายมักกินทอดนกครับ <laughs> อยู่ง่ายกินง่ายครับ พาไปเปิดหูเปิดตา หลังจากเฮ็ดงานเมื่อยๆครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแนวสู่พี่น้องฟังส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ